นมัสการเจ้าค่ะ ได้มาบ๊ายบายเจ้าค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะ พระอาจารย์กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เป็นล่ามท่านเป็นล่าม
เป็นล่ามเป็นล่ามอ๋อเห็นพระอาจารย์อยู่จะลง YouTube ประจำเลย
เหรอ
ตอนที่ท่านกิจไปที่อินเดียค่ะ
อ๋อ ใช่กระเตงกระเตงกันไป
ค่ะ
กิจก็ไม่ค่อยสบาย
ค่ะแล้วงานตรงนี้งานเยอะด้วยพระอาจารย์
ดูแลกันไป ใช่ แต่ก็อยากจะถามท่านตรงๆไงอยากไม่อยากโทรคุยว่าสุขภาพเป็นยังไง
แต่ อ๋อเพิ่งเป็นไข้หวัดเพิ่งหายเนี่ยพระอาจารย์กิตนะคะ
คิดว่าจะไม่ได้เจอนะเนี่ย
แล้วไปไหนต่อเจ้าคะพระอาจารย์
เราพักอยู่ที่สวนโมกข์กรุงเทพ
สวนโมกกรุงเทพอ๋อแล้วก็พรุ่งนี้ก็มี
ปิด
อ๋อ
เราก็เตรียมเดินทางไปศรีลังกา
เจ้าค่ะ
8 16 17เขาก็จะมี อาจารย์ของทางทิเบตมาสอน
ที่ไหนเจ้าค่ะ
ที่สวนโมกข์กรุงเทพ
สวนโมกอยู่สวนโมกกี่วันเจ้าคะ
อยู่สวนโมกข์กรุงเทพกัน4 คืนนะ
ค่ะ
ออกวันที่18
อ๋อ
กันหมดเลย
เจ้าค่ะ สาธุ
ขอบคุณมาก
สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์ หนูลง YouTube นะคะช่องสุรดาชาแนล
จะเข้าไปครับใช่
เจ้าค่ะ
ไป
นมัสการเจ้าค่ะ นมัสการเจ้าค่ะ
อาจารย์ตั้ม โชว์หน่อยไปสวนโมก
พระอาจารย์ตั้มไปคณะเดียวกับเขาเหรอคะ
เออ
อ้าว
โอ้ใจเจีย
พระอาจารย์ พระอาจารย์ตั้ม มีคลิปสวยๆส่งให้ด้วย
ได้เลยเดี๋ยวส่งให้นะ
เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
สาธุเจ้าค่ะ
ไปอะไรกอลูก
ไปแล้วค่ะ ไปแล้วเอาไปกลับรถเหรอ
กลับตรงนู้นไงค่ะ
อ๋อบ๊ายบายค่ะ
ไปแล้ว นี่มีถังขยะอยู่อัน
ไปพักที่สวนโมกข์4 คืน
พี่เจ๋ง
หนูชื่ออะไรคะ อวินโต โอ้ยน่ารักมากเลยค่ะของพระอาจารย์ฮาเล่เข้าใกล้ลูกฮาเล่เข้าใกล้นี่ค่ะ สาธุสาธุค่ะ นี่ค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ ปินโตมาส่งพระอาจารย์เหรอปินโต นายลูกว้าวจ้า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 
ปิ่นโตกินทุเรียนอร่อยไหมปิ่นโต ปิ่นโตทุเรียนอร่อยไหม
ดูหน้าเขาเนี่ยดูหน้าเขาสิ
ฮะปิ่นโต